เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม <coughs> ซุปเปอร์ฮีโร่กันอีกแล้ว วันนี้จะพามาดูศาลประชุมกันนะครับนะ อันนี้คือไทยแลนด์นั่นก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ นี่ เห็นไหมจะมีเซลล์ จะมีเซลล์แบบ อ่า ดวงอาทิตย์อะเออ ให้พลังงาน นั่นแหละ นี่ จานดาวเทียมก็มี ที่ลานจอดรถมี ไอศครีมนี่สามารถกินได้ ตู้น้ำก็กินได้ อืม และตอนนั้นก็คือแบบ น่าจะเอาไว้ที่ทำงานของตำรวจและทหารนะครับนะ ที่มาสามผมนะนะ เออ แล้วก็สามารถกินขนมได้ตามใจ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับนะ มีสามารถเข้าประตูทางไหนก็ได้ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะยาวๆหลายๆโต๊ะนะครับ ตัวนี้เครื่องเป็นเป็นเครื่องพิมพ์ อันนี้ที่ทำความสะอาดตู้เก็บอะไรประมาณนี้ล็อกเกอร์ก็มีไวท์บอร์ดตรงนี้นะครับ ที่เก็บของพวกนี้เพื่อลังอะไรประมาณนี้นะ ในส่วนในส่วนศาลประชุมของผมอะนะ ก็จะแบบต้อง ต้องทำดีๆหน่อยอะนะ เออ ไว้ง่ายๆ มา เดี๋ยวไปดูใน เดี๋ยวเราจะพาไปดูในศาลกันนะครับนะ ส่วนตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปขึ้นไปข้างบนที่ลานจอดรถนะ นี่คือศาลของประเทศไทย พร้อมกับดาวสามดวง จะมีเวลา แล้วก็สามารถเปิดดื่มในนี้ได้ ไม่จะต้องยุ่งยากอะไรเลย และนี่ก็คือข้างในศาลของผมนะครับนะ สวยงามมาก งามจริงๆนะครับที่เห็นรูปโลกไว้เนี่ย พร้อมกับชื่อของผม ทีมผมอะนะ เออ มีโซฟา ที่เอาไว้สำหรับนั่งเผื่อแบบไม่มีที่นั่น นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะขับรถพาไปดูข้างบนของลานจอดรถกันนะครับนะ นี่ ใช้แบบยุคเก้าสิบหน่อย เห็นไหม นี่ โคตรเท่ บอกเลยโคตรเท่ โอเค อย่า อย่าติดนะ มาตอนไหนเนี่ย โอเค ตอนนี้กำลังขึ้นไปนะครับนะ ขึ้นไปที่ลานจอดรถ โอเค มีโคตร อยากจะบอกว่าเหมือนอะไรสักอย่างนึงเนี่ย สวัสดีครับ มองมาข้างบน ไม่ได้ ไม่ได้เจอ นานแล้ว นะครับ เม <coughs> เป็นอย่างนี้ทีอะไรทีบ้างแหละ ปือแฟร์กันนะ เออ ไว้คอยสามารถสามารถช่วยเหลืออะไรต่างๆได้นะ ไม่ได้เจอนานแล้วล่ะ ก็นะ เป็นอย่างนี้แหละ สวัสดีครับผม นะ แบบ ทักทายดีกันนะ เออ <coughs> พอดี พอดีผมอัดคลิปอยู่ครับนะ ผมจะเอารถเมล์มาจอด นะ ก็เห็นปกตินี่แหละ ก็เขาก็มาจอด มีลานจอดรถนะ ซึ่งก็ที่สูงมาก ซุปเปอร์ฮีโร่ อยู่ดีๆก็เอียงเฉย ประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบแปดคนนะจ้า นี่ก็จะเป็นจานดาวเทียมที่ใหญ่ พร้อมกับเซลล์ แล้วก็ไอ้ตรงนี้อันนึง บอกเลยว่านี่คือนวัตกรรมใหม่ นะ คุกกี้อะไรมาอะไรตอนนี้นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกสักกุระ เฮ้ ชอบจังเลยนะ โอ้ย ช่องชื่อว่า บีคุงชาแนล คนคน บีคุงชาแนลใช่ไหม โอเค เดี๋ยวจบคลิป